สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องลุยดะ Channel นะครับ วันนี้ก็เอาหลวงพ่อเดิม ชุด
ตั้งนะ
ใหม่มาส่องนะครับ ต้องขออภัยอาจจะมืดนะครับ
ว่ามีตัวไม่ติดกันเลย น้องอะไร
หกองค์นะครับวันนี้
น้องเล่นกันเล่น ที่ไหน อยู่ที่ไหน มาหา
อืม
น้อง
แต่ทองคำสวยมากครับ ติดเมตตาด้วยองค์นี้ โอ้ติดเมตตาองค์หนึ่ง
ห้อง
อืม อ้าวแบตหมด
ที่
ไฟดับ
สายไปเรียน
อืม ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีอยู่ ใช้หน้างานก่อสร้างนะครับ ไฟอาจจะไม่เพียงพอนะครับ
ที่
อืม องค์นี้สวยเนี่ย อืม อืม เมตตาครั้งนี้ติดน้อย แต่ทองคำนี่สวยมากครับองค์นี้ ครับกูก็เดิมๆนะครับ ผมไม่ได้เคลียร์ออกนะครับ หลวงพ่อเดิม ช่วงนี้ของเก๊ก็ออกมาแล้วนะครับ เช่าหาระวังกันด้วยนะครับ เราก็พยายาม อันนี้ผมก็พยายามส่องนะครับ เผื่อวันข้างหน้าเช่ามา ก็ต้องระวังนะครับ อืม โอ้โฮ ตรงนี้ก็ กระแส อืม กระแสทองคำสวยครับ อืม โอ้โฮ องค์นี้กระแสทองคำสวยมากเลยครับ อืม องค์นี้จัดว่าสวยเลยครับเนี่ย โอ้โฮ ขออภัยด้วยนะครับ ฝนตกครับพี่ ที่บ้านใครฝนตกบ้างครับ อืม โอ้โฮ ดูกระแสโลหะครับ อืม สวยจริงๆครับองค์นี้ อืม อืม องค์นี้สวย อืม องค์นี้ผม ผมว่าสวยเลยนะครับ องค์นี้ อื้อฮือ อืม องค์นี้สวย องค์นี้สวย โอ้โฮ ชุดนี้รู้สึกว่ากระแสทองคำ อันนี้หล่อมาไม่ ไม่ หน้าท่านไม่เต็มนะครับ แต่ก็เก่า ผมดูว่าเก่า อืม มีเนื้อเกินด้วยนะครับ องค์นี้ อืม อืม จะดู อืม กระแสทอง ทุกองค์เลยครับเนี่ย หลวงพ่อเดิม อืม สวย สวย อืม ดูองค์นี้ครับ อืม ผมชอบเนื้อ หลวงพ่อเดิมชุดนี้มากเลยครับ เอ่อ พี่ๆ ท่านไหนว่า เนื้อพระกุชุดนี้เนื้อดีมั้งครับ อืม เนื้อเก่าสวยนะครับ อืม ก็พี่ๆน้องๆก็ จดจำพิมพ์ แล้วก็เนื้อหาไว้ให้ดีนะครับ สามปีข้างหน้าไม่มีก็ยังต่ำก็ สิบล้านครับ <chuckles> สิบล้านหาไม่ได้นะครับ พูดหยอกๆนะครับพี่
ตังค์ก็ซื้อไม่ได้นะครับ
อืม สิบล้านก็ซื้อไม่ได้นะครับ
มีตังค์เป็นล้านก็ซื้อไม่ได้
อืมมีตังค์เป็นล้านก็ซื้อไม่ได้นะครับ <chuckles> คุยๆสนุกสนุกกันนะครับพี่ อย่าเครียดนะครับ ก็เช่าหาที่เราชอบนะครับ ราคา อืม ก็อย่างน้อยก็เก็บขึ้นคอสักองค์หนึ่งก็พุทธคุณหลวงพ่อเดิมนะครับ อืม โอ้ อันนี้สวย อันนี้สวย หล่อมาหน้าสวยนะครับ อืม จมูกชมพู่เลยครับ เนี่ยผมก็ส่วนมากผมจะดู ตรงรอยเท้าท่านนะครับ จะดูเป็นยังไงครับ ผมจดจำไว้นะครับ พ่อเดิม หลวง พ่อ โอ้ องค์นี้ องค์นี้หลวงพ่อเดิมชัดเลยครับ อืม หลวง พ่อเดิม โอ้ องค์นี้ผมว่า ชัดมากครับ อืม องค์นี้ก็สวยนะครับเนี่ย องค์นี้สวย อืม ดูก็ ดูโลหะครับ ผมว่าเก่ามาก อ้าว ไฟตก ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะต้องซื้อหัวชาร์จหน่อย ตรงนี้ไม่ชัดเท่า ไม่ชัดเท่าองค์เมื่อกี้นะครับ องค์เมื่อกี้ชัดมากนะ หลวงพ่อเดิม อืมองค์กี้สวยสวยสององค์นี้สวยมากเลยครับ คู่เลยคู่เลย ขยายเห็นไหมเนี่ย ลองไม่ลองไม่ใช้ไฟ ขยายเข้า อืม อืมตรงนี้ผมว่าสวย พี่พี่ว่าซ้ายหรือขวาสวยกว่ากันครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะครับ อืมตรงนี้สวยเลย อันนี้ชัดเลยนะครับผมว่า อืม ส่องไฟได้ อืม องค์นี้สวย สวยจริง ครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับพี่ๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่มารับชมมากนะครับ